หากคุณกำลังมองหาท่อที่ใช้กับระบบน้ำในการเกษตร ต่อสปริงเกอร์ หรือเดินสายน้ำหยด นี่ค่ะตัวนี้ นี่ค่ะ ท่อ LDPE ที่เราแนะนำตัวนี้นะคะเพราะน้องมีความตอบโจทย์และราคาไม่แรงอีกด้วย ท่อมีความทนทานไม่แตกหักง่าย ม้วนโค้งงอได้ง่าย แถมมีความยืดหยุ่นเห็นไหมว่ามันบีบได้หรือเนี่ย แถมน้องอ่ะยังทนต่อสารเคมี และน้องก็ทนต่อความร้อน แต่อาจจะน้อยกว่าท่อ HDPE นิดนึงนะคะ ส่วนท่อ HDPE เนี่ยเขาเหมาะกับงานอุตสาหกรรม มีความทนทาน มีความแข็งแรง มีความทนแดด ฟังเสียงสิคะ ส่วนตัวนี้จะเหมาะสำหรับงานเกษตร ใช้ได้กับเครื่องมือทางการเกษตรในหลาย ๆ อย่าง น้องอ่ะจะเหมาะกับงานที่ไม่ทนต่อความร้อนมาก หากใครสนใจสั่งซื้อ เรามีสินค้าพร้อมส่งทั่วประเทศ หรือจะโทรสั่ง หรือจะมาที่หน้าร้านของเราก็ได้นะคะ